ครับก็ วันนี้ในรอบ 8 เดือนแล้วมั้งคันนี้นะครับ จะกลับบ้านแล้วก็ติดปัญหานู่นนี่นั่นเนาะก็รายละเอียดมันเยอะ วันนี้ก็เลย พามาอาบน้ำซะหน่อยเอาเคล็ดนะครับ เอาเคล็ดซะหน่อยเดี๋ยวจะไปลองนะครับ พามาอาบน้ำซะหน่อย นะครับ เป็นเครื่องเทอร์โบนะครับตองหนึ่งเทอร์โบ ไม่มีหรอกครับแต่ก็ใส่ไปต่างหากนะครับ นี่วางเครื่อง ก็เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวจะออกไป test ซะหน่อย ครับ รายละเอียดงานก็ประมาณนี้
ถอยมาคักมาแนว
บ่ถึง โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไป ทดลองกันนะครับก็ เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ5เกียร์นะครับ เฟืองท้าย 3.91 นะครับเครื่อง M ตอง1 2002 เทอร์โบนะครับ จัดไปอย่างที่ว่า นะครับอย่างที่ว่าเลยแล้วก็ ตัวนี้ก็เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ มีคลัตช์เบรกคลัตช์เรียบร้อยนะครับ5เกียร์นะครับ เกียร์1ก็คือ ผลักสุดแล้วก็ขึ้นนะครับ2ดึงลงมา3 4แต่เกียร์ถอยนี่ผลักสุดแล้วก็ งัดขึ้นนิดนึงแล้วก็ผลักลงมานะครับเกียร์5ก็ดึงมาประชิดตัวแล้วก็งัดลงมานิดนึงแล้วก็ผลักขึ้นไปนะครับ ระบบแอร์ตอนนี้ก็ปกติแล้วนะครับ อันนั้น boost ประมาณ 0.3 ครับ 0.3 แค่นี้ก็เหลือแล้วครับแบบขับแบบชิวๆสบายๆเนาะ ไม่ต้องคิดว่าไป boost มากนะครับเพราะว่า เครื่องยนต์เขาไม่ได้รองรับเนาะ ตอนนี้ผมก็วิ่งไป กี่โลแล้วเนี่ย นะครับ อันนี้ผม reset ศูนย์นะครับตอนนี้ วิ่งไป176กิโลนะครับ ทั้งหมดเนาะกดแช่ reset ศูนย์ใหม่ ก็ จะไปลองนะครับว่ามัน พอจะกลับบ้านได้ไหม นะครับ แต่ก็นัดไว้แล้วล่ะครับว่าจะลงมาแล้วจะมา ขับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผม ก็เลยว่าจะลองวิ่งอีก นะครับเพราะวันนั้นไปแล้วเกิดปัญหาเนาะถังน้ำมันมีปัญหา นะครับ ปั๊มติ๊กนอกเลยปรากฏว่าโอ้ถังน้ำมันใช้งานไม่ได้เนาะ มีทั้งฝุ่นละอองที่เข้าไปอัดในปั๊มติ๊กนะครับ พอยูเทิร์นเอ๊ะทำไมรถไม่มีแรงก็ปรากฏว่า อย่างที่ ให้ดูคลิปที่แล้วนั่นแหละครับเต็มเลยนะครับก็เลยกลับบ้านไม่ได้ หลังจากวันนั้นอีกวันหนึ่งพอ เรากลับเข้ามาแล้ว นะครับ มาทดสอบเรื่องแอร์เรื่องอะไรวิ่งยาวๆต่อเนื่องประมาณสัก3 ชั่วโมงผ่านไปนะครับก็จะมาเจอตัวเทอร์โมตัวนี้นะครับ สไลด์ตัวนี้นะครับ นี่ผมหามาเปลี่ยนแล้วสุดท้ายก็ต้องแปลงเป็นฟอร์มูล่าใส่นะครับเอาเดิมๆใช้งานไม่ได้เนาะ ว่าเกรงว่าท่านไปแล้วจะเกิดปัญหาตามมาอีกเนี่ยครับ เวลาทำงาน ยิ่งเราทำเยอะเท่าไหร่รายละเอียดก็ยิ่งเยอะนะครับความรับผิดชอบก็ต้องเยอะ แทบจะทั้งคันเนาะ วันนั้นเปิดลงมา ก็ กระจกฝั่งนู้นนะครับไม่ลงตัวนี้ใช้ได้แล้วนะครับ นะครับซื้อมาจากเชียงกงปรากฏว่า ก็ใช้งานไม่ได้อีกนะ มันก็เป็นอะไรที่น่าคิดอยู่ อย่างว่าเลยครับของเก่าแล้วไม่ใช่ของใหม่เนาะ แล้วก็มาเอาลงแอร์ไม่เย็นวันนั้นเอากระจกลงแล้วก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ตอนนี้ก็ ข้างหลังก็ นะฮะใช้ได้นะครับข้างหลัง สลิงขาดนะครับ ด้านหลังฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับใช้ได้ ก็ ความรับผิดชอบมันเยอะนะครับยิ่งทำยิ่งเยอะเนาะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากนะครับแต่ละท่านที่เข้าใจผมเนาะ ผมก็ทำงานด้วยความจริงใจนะครับแล้วก็หวังดี อยากให้รถของท่านนี่กลับไปก็ใช้งานนานๆนะครับ จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาจุกจิกตามมา เนาะใช้งานได้จริงเอา ลืมเติมน้ำมัน นะครับ เดี๋ยว เรา จะหาเวลาไป วิ่งซะหน่อยนะครับแล้ววิ่งเติมน้ำมันซะหน่อย เติมน้ำมันมานะครับเดี๋ยวต้องอัดน้ำมันสัก พันหน่อยนะครับ สัก 1,000 บาท ความรับผิดชอบมันเยอะนะครับ ก็งานออกมาก็ อย่างเงี้ยครับนะฮะ มันทุกจุดนะครับที่ผมจะส่งเนาะ นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับ นี่มัน เวลาที่ เนี่ยครับจอไมค์ก็ตอนนี้ก็ตรงนะครับวัดรอบตรงจอไมค์ตรงนะครับจับกับ GPS ได้แล้วนะครับ ขึ้นนะครับเลขกิโลนี้ผมเซตค่าเป็น0เริ่มต้นนับ1ใหม่เลยนะครับ ลืมเติมน้ำมันนะครับออกมาจากล้างอัดฉีดเมื่อกี้ก็กะว่าจะยิงยาวเลย ปรากฏว่ามันต้องเติมน้ำมันก่อนเนาะ น้ำมันโชว์แล้วครับ อันนี้สปริงโหลด สปริง S&R นะครับสีน้ำเงินนะครับ ก็ค่อนข้างจะนิ่มนะครับนิ่มนิ่ม ผมลองข้างหน้า5ติ่งเลยยังขึ้นนิดเดียวนะครับ สุดแล้วนะครับ5ติ่งอย่างหนาพิเศษขึ้นนิดเดียว ก็เลยมันก็ได้ประมาณนั้นเนาะ ก็ ถือว่าสวยนะครับไม่ได้ อาจจะมีเล็กน้อยเนาะเวลาจำแรงๆนะครับถ้าเราขับธรรมดาก็ไม่เป็นไร ครับก็ถือว่า ขับสนุกนะครับ5เกียร์5เกียร์คันนี้ขับสนุก ขับสนุกมากก็เลย ประมาณนี้ งานต่อเนื่องนะครับที่ไม่ได้ออกคลิปบ่อยๆเพราะว่างานทำอยู่มันก็เป็นงานเก่างานอะไรด้วยเนาะ ทีนี้ ผมก็เลย ไม่ได้ อะไร ไม่ได้ ถ่ายให้ท่านดูเนาะว่าเกิดจะคิดว่าเดี๋ยวจะเกิดมีแต่คลิปเก่าๆงานเก่าๆมาก็เลยไม่อยากถ่ายนะ ก็งานดำเนินการไปเรื่อยๆนะครับตามคิวบางช้ามั่งเร็วมั่งนะครับ ก็คือต้องลองด้วยอะไรด้วยหลายๆอย่างนะครับ คือจะให้มัน ไม่ให้บกพร่องเลยก็อาจจะว่าไม่ได้นะให้มันพลาดน้อยที่สุดนะเพราะว่าเราทำเยอะนะครับ แล้วมันเป็นรถที่ไม่ใช่รถใหม่ป้ายแดงอะไรนะครับ เนี่ยก็มีรายละเอียดนะครับต่างๆที่ผมจะต้องไป ล้างมาก็ได้ระดับหนึ่งนะครับก็ยังไม่สะอาดเนาะก็ ถือว่าระดับหนึ่งผมก็จะไปเก็บรายละเอียดอีกต่างหาก อันนี้คือรายละเอียดที่เพิ่มขึ้นเนาะ ทั้งในเบาะ นั่งเองเบาะเองก็ยัง ก็ได้ในระดับหนึ่งนะครับ ได้ในระดับหนึ่ง อันนี้ก็ไปตีใส่เบสบล็อกให้ใหม่นะครับจะได้ดูแบบ ยึดแน่นหนาหน่อยไม่ต้องไหลออกมาแบบของเดิม ก็เลย จะดูประมาณนี้นะ บูทก็ 0.3 0.4 นะครับ ประมาณนี้นะครับ เทศบาลคูคตนะครับ ตอนนี้มีไฟแดงก็ค่อนข้างจะเป็นระเบียบแล้ว โอเคนะครับ อยู่ในขั้นตอนการทดลองขับนะครับ วันนี้ว่าจะไปยาวๆอีกรอบนะครับ แล้วก็จะสรุปว่านะครับ จะส่งกลับบ้านนะครับผม เติมน้ำมันสักพันนะครับ แล้วก็จะยาวๆเลยนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ FC ทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณครับ